ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านแม่โมงเย้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงจิรเจต ดอยวิไล นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านแม่โมงเย้า ตั้งอยู่เลขที่ 54 หมู่ 15 ตำบลวาวี อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 71 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น
10 คน
ประกอบด้วยผู้อำนวยการ 1 คน ข้าราชการครู
4 คน
ครูอัตราจ้าง 3 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านแม่โมงเย้าคือ มุ่งจัดการศึกษาให้เป็นสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ บูรณาการทักษะชีวิต ผสานแนวทางตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านแม่โมงเย้าคือ ผลิตภัณฑ์จากใบชาสู่ความพอเพียง แนวทางการขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้น ของสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 สู่การปฏิบัติระดับสถานศึกษาปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านแม่โมงเย้าได้เห็นความสำคัญ และให้ความตระหนักในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน และคุณภาพของการศึกษาโดยส่งเสริม ด้านดนตรี กีฬา และอาชีพ ตามความเหมาะสม ความถนัด และความสนใจ โดยมุ่งเน้นทักษะอาชีพที่หลากหลาย มีดังต่อไปนี้ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กิจกรรมชอช้าง ของที่ระลึกจากใจ เด็กน้อยบนพื้นที่สูง ตามมาเลยค่ะ น้องๆทำกิจกรรมอะไรกันอยู่คะ
กิจกรรมชอช้างของที่ระลึกจากใจ เด็กน้อยบนพื้นที่สูงค่ะ
มีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
แม่พิมพ์ช้าง สี จานสี แปรงสีฟัน พู่กัน บูพลาสเตอร์
กิจกรรมชอช้าง ของที่ระลึกจากใจ เด็กน้อยบนพื้นที่สูง เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะอาชีพ โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการสู่ทักษะอาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะการคิดกระบวนการทำงาน สามารถสร้างอาชีพและรายได้ ให้กับนักเรียนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ได้ประกอบอาชีพที่สุจริต โดยบูรณาการการเรียนการสอนในรายวิชาศิลปะ ในการเล่นสี โดยใช้อุปกรณ์ต่างๆ ทำให้เกิดลวดลายที่สร้างสรรค์ตามจินตนาการ และบูรณาการกับรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ในการใช้ทรัพยากรที่มีอย่างจำกัด จากการที่น้องๆได้ทำกิจกรรมนี้ได้ความรู้อะไรและรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
รู้วิธีการทำช้าง และสามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองครับ
รู้สึกอย่างไรกับกิจกรรมนี้คะ
สนุกครับ
ก็จบไปแล้วนะคะกับกิจกรรมชอช้างของที่ระลึกจากใจเด็กน้อยบนพื้นที่สูง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กิจกรรมวุ้นน้ำหวาน สวัสดีค่ะน้องๆ
สวัสดีครับ
กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
ทำน้ำหวานครับ
มีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
1ผงวุ้น 2น้ำตาล 3น้ำแดง 4แม่ลัก 5พิมพ์ 6น้ำสะอาดครับ
ต่อไปเป็นขั้นตอนในการทำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง
ขั้นตอนที่1ต้มน้ำค่ะ ตอนที่2ใส่ผงวุ้นค่ะ
กิจกรรมวุ้นน้ำหวานที่มาและความสำคัญ เล็งเห็นถึงความสำคัญด้านทักษะอาชีพ ที่สามารถนำไปต่อยอดให้กับนักเรียนในอนาคต จึงเป็นที่มาของการจัดทำกิจกรรมวุ้นน้ำหวาน โดยบูรณาการกับการเรียนการสอน ในรายวิชาการงานอาชีพ เพื่อให้นักเรียนนั้นได้ศึกษากระบวนการทำงาน ความรู้พื้นฐานในการทำวุ้นน้ำหวาน เพื่อนำไปพัฒนาต่อยอด สู่ทักษะอาชีพในอนาคต จากกิจกรรมนี้ได้ความรู้อะไรบ้างคะ
ได้ความรู้ในการทำวุ้นค่ะ
และรู้สึกอย่างไรคะ
ดีใจที่ได้ทำวุ้นค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับการทำกิจกรรมวุ้นน้ำหวานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 แซนด์วิชแฟนซี ด้านหลังนี้นะคะ จะเป็นกิจกรรมแซนด์วิชแฟนซีของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ
สวัสดีครับ
กำลังทำอะไรกันอยู่คะ แล้วมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
มีขนมปัง แยม สตรอเบอรี่ แยมบลูเบอรี่ หมูหยอง
มีขั้นตอนในการทำยังไงบ้างคะ
นำขนมปังมา แล้ว
การที่เลือกทักษะอาชีพในครั้งนี้ เป็นการทำแซนด์วิชสำหรับเด็ก เพื่อให้นักเรียนฝึกช่วยเหลือนักเรียนในตอนเช้า หรือวันไหนที่นักเรียนไม่สามารถรับประทานอาหารเช้า ก็สามารถทำแซนด์วิชรับประทานคู่กับนมได้ และยังฝึกให้นักเรียนหารายได้ในระหว่างเรียนด้วย รวมทั้งสามารถนำความรู้เรื่องงาน ทักษะอาชีพที่มีอย่างดีนั้นนำไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันได้ โดยบูรณาการการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการงานอาชีพ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจแนวทาง ในการเลือกทักษะอาชีพมีเจนคติที่ดี เห็นความสำคัญของการประกอบอาชีพ มีทักษะพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการประกอบอาชีพ และการเลือกอาชีพที่สนใจ ก็จบไปแล้วนะคะกับกิจกรรมแซนด์วิชแฟนซีของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 แปลงเกษตรปลอดสารพิษเพื่อคุณภาพชีวิตที่สดใส เป็นการส่งเสริมเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการสู่ทักษะอาชีพ เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะการคิด กระบวนการทำงาน ทักษะการแก้ไขปัญหา มีลักษณะนิสัยของทำงานที่เสียสละ มีคุณธรรม ตัดสินใจอย่างมีเหตุผลและถูกต้อง สามารถนำความรู้และประสบการณ์ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ สามารถนำความรู้ที่เกี่ยวกับการดำรงชีวิต และอาชีพมาใช้ประโยชน์ ในการทำงานอย่างมีความคิดสร้างสรรค์ สามารถดำรงชีวิตให้กับสังคมได้อย่างพอเพียงและมีความสุข นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ผลิตภัณฑ์จากใบชาอัสสัม สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
เด็กหญิงธนอองแซ่ซอค่ะ
กำลังทำอะไรอยู่คะ
น้ำยาล้างจานค่ะ
มีวัสดุและอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
น้ำเพิ่มฟอง 500 กรัม
กรดมะนาว 25 กรัม สารขจัดคราบมัน 200 กรัม
แชมพูออยล์ A70 1 กิโลกรัม ผงข้น 500 กรัม
น้ำใบชาที่ต้มแล้ว
กลิ่นมะนาว 15 ซีซี และน้ำสะอาด 10 กิโลกรัม
มีขั้นตอนในการทำยังไงบ้างคะ
ขั้นตอนที่ 1 นำแชมพูออยล์ N70 1 กิโลกรัม เทลงไปในน้ำสะอาด คนให้เข้ากัน รอประมาณ 10 นาที ขั้นตอนที่ 2 นำสารเพิ่มฟอง 500 กรัมนำมาผสมกับส่วนผสมของเราและทำให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นำกรดมะนาว 25 กรัม ที่ละลายในน้ำอุ่นแล้ว มาเทใส่ในส่วนผสมของเราค่ะ นำสารขจัดคราบมัน 200 กรัม นำมาเทใส่ในส่วนผสมของเราค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นำผงข้นมาเทใส่ในส่วนผสมของเราทีละนิดทีละนิด และคนให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ขั้นตอนที่ 6 นำน้ำใบชาที่ต้มแล้วมาเทใส่ในน้ำยาล้างจานของเราค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนำกลิ่นมะนาว เทลงในส่วนผสมของเรา คนให้เข้ากันและรอประมาณ 1 คืนค่ะ เมื่อทิ้งไว้ประมาณ 1 คืนแล้ว เราก็จะนำมาบรรจุขวดของเรา และนี่คือน้ำยาล้างจานของชั้นป.5 ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะ กับผลิตภัณฑ์จากใบชาอัสสัมกิจกรรมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรมข้าวแต่นน้ำชาแฟนซี ความสำคัญของกิจกรรมนี้คือ เล็งเห็นถึงทักษะอาชีพ ที่สามารถต่อยอดในการประกอบอาชีพได้ ในอนาคตของนักเรียน เนื่องกิจกรรมนี้นำทักษะในการทำข้าวแต่นน้ำชาแฟนซี ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และไปขายเพื่อหารายได้มาจุนเจือครอบครัว ข้าวแต่น้ำชาแฟนซี ได้นำใบชามาเป็นส่วนผสม เนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียน เดี๋ยวเราจะมาดูกิจกรรมข้าวแต่น้ำชาแฟนซีของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กันนะคะ มีขั้นตอนในการทำอย่างไรบ้างคะ
ขั้นตอนแรกเราก็นำข้าวเหนียวเขี้ยวงูไปแช่ไว้ในน้ำไว้ประมาณ1คืน จากนั้นเราก็นำข้าวเหนียวเขี้ยวงูไปนึ่งไว้ 30 นาทีค่ะ จากนั้นเราก็จะได้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูประมาณนี้ ขั้นตอนที่2เราก็นำชาที่เก็บได้แล้ว เราก็นำไปคั่ว จากนั้นเราก็นำต้ม ก็จะได้น้ำชาประมาณนี้ค่ะ
ทำไมถึงเลือกใช้น้ำชาคะ
เพราะว่าน้ำชาเป็นผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนบ้านแม่มุงย้าว แล้วก็มีปลูกไว้ที่โรงเรียนไว้เยอะมากด้วยค่ะ แล้วก็เราก็สามารถนำมาใช้กับข้าวแต่น้ำชาแฟนซีได้ค่ะ
แล้วทำยังไงบ้างคะ
เรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ เราก็นำชามาผสมกับข้าว จากนั้นเราก็ คนให้เข้ากันค่ะ
แล้วขั้นตอนนี้คือขั้นตอนอะไรคะ
ขั้นตอนการพิมพ์ค่ะ
ถ้าพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยเอาไปทอดได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ เราต้องไปตากแดดสองแดด จนกว่าจะแห้งสนิทและนำไปทอดค่ะ
พอทำเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทานกันนะคะ จากกิจกรรมนี้คุณได้ความรู้อะไรบ้างคะ
ได้ความรู้ในการงานอาชีพ การทำข้าวแตน
และรู้สึกอย่างไรคะ
รู้สึกสนุกกับการทำข้าวแตนครับ
ก็จบไปแล้วนะคะกับกิจกรรมข้าวแต่น้ำชาแฟนซีของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ มาอุดหนุนเราด้วยนะคะ จากการดำเนินงานที่ผ่านมา นายสมภพใจยาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่มงเย้า ได้มุ่งมั่นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของนักเรียน ให้มีรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์และสวยงาม โดยยึดโยงตามบริบทของชุมชน มีการจัดทำแผนงาน โครงการพัฒนาทักษะชีวิตและอาชีพของนักเรียนครบทุกระดับชั้น ครูมีความรู้ความสามารถในการจัดทำกิจกรรม ในการพัฒนาทักษะชีวิตและอาชีพของนักเรียน ในลักษณะโครงงานในทุกระดับชั้น และให้คำชี้แนะในการดำเนินงาน โดยให้นักเรียนปฏิบัติจริง ปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะในการดำเนินงานในโครงการคือ นักเรียนมีความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพ และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ได้จริงในชีวิตประจำวัน